สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างโปรตุเกสพบกับสเปน ราคาต่อรองเปิดมาที่โปรตุเกสต่อเสมอควบครึ่ง เจ้าบ้านโปรตุเกสผลงาน 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกไปถล่มชนะเช็ก 0-4 ความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นเจ้าบ้านโปรตุเกสยังคงนำทัพมาโดยผู้เล่นอย่างคริสเตียโนโรนัลโด ดิเอโกโจตาและบาร์นาโดซิลวา ส่วนทางฝั่งสเปนฟอร์ม 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับสวิตเซอร์แลนด์ 1-2 นัดนี้สเปนใช้ผู้เล่นอย่างอัลบาโร โมราตา เฟรานตอเรส และโรดี้ ชื่อชั้นและคุณภาพตัวผู้เล่นของ 2 ทีมไม่มีใครเป็นรองใครนะครับ แม้สถิติช่วงหลังที่เจอกันมาจะหนักไปทางเสมอ แต่ถ้าดูผลงานล่าสุดเจ้าบ้านโปรตุเกสทำได้ดีกว่า เชื่อว่าเกมนี้โปรตุเกสมีโอกาสเบียดเก็บชัยไปได้ครับ ทีเด็ดฟันธงวันนี้ตอบไปเลยโปรตุเกสสกอร์ดิคาดโปรตุเกสเปิดบ้านตบสเปน 1-0 ต่อกันที่คู่ที่ 2 ระหว่างยูเครนพบกับสกอตแลนด์ ราคาต่อรองเปิดมาที่เสมอ เจ้าถิ่นยูเครนผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดโชว์ฟอร์มดีบุกไปถล่มชนะอาร์เมเนีย 0-5 นัดนี้ยูเครนใช้ผู้เล่นอย่างโรมันยาเรชชุก วิตาลีมิโลเลนโก และมีไคโรมุดริก ส่วนทางฝั่งทีมเยือนสกอตแลนด์ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะไอร์แลนด์ 2-1 นัดนี้นำทัพมาโดยเชอดัม จอห์นแม็กกิน และสจวตอาร์มสตรอง ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับ รูปเกมน่าจะออกมาสูสี ดูแล้วมีโอกาสสูงที่เกมจะจบลงด้วยการแบ่งแต้ม แต่หากจะมีผู้ชนะเนี่ยเชื่อว่าสกอตแลนด์มีโอกาสมากกว่า ทีเด็ดฟันธงวันนี้วางไปเลยสกอตแลนด์สกอตติคาดสกอตแลนด์บุกตบยูเครน 0-1
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน